พวกเรา Paradox คุณกำลังชม Pop Connect with Music
สวัสดีครับกลับมาดูกับผมนะฮะดีเจป๊อปท็อปนะครับผมในช่วงที่ 3 แล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
อืม
Hot Stuff
แน่นอนค่ะ Hot stuff แน่นอนอ่ะ
มันแบบว่าเราเนี่ยจะมาสัมภาษณ์ศิลปิน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตมาฝากกันครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า Youth of Nation นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ๆวงสุขุมวิท66 แล้วก็พี่ทวนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะอยากให้พี่ๆนะคะพี่ทวนแล้วก็พี่ๆวงสุขุมวิท66เนี่ยแนะนำตัวทักทายเพื่อนๆ
ครับ
So POPz Network กันหน่อยค่ะ
น้อง
โอเคครับผมโลดสุขุมวิท 66ครับ
โยนมาให้ผมอีกทีก็ได้ โอเค
แอมครับ สุขุมวิท66
ต้องบอกนามสกุลด้วยนะฮะ
นามสกุลละ
ไม่สิครับ
แมวครับผมสุขุมวิท66ครับ
โชว์
อ่า
ครับเอครับ นั่นแหละ
สวัสดีครับเกมมือกลองสุขุมวิทครับ
เดียวกัน
ๆอ๋อสวัสดีครับผมทวนครับ
อ่า
อ่า
สุขุมวิท 66
เหมือนที่ผมบอกเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ ว่าวงที่จะมาเนี่ยวงง่ายๆ
ค่ะ
อยู่ใต้รถไฟฟ้านะฮะ
ก็คือ
สุขุมวิท 66 นั่นเองนะครับผมมาฝากกับงานเราครั้งนี้นะฮะก็อยากจะถามว่า
สุขุมวิทนั่นเอง
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ แล้วก็จุดประสงค์ของงานนี้คืออะไรครับ
ก็จริงๆแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะก็เกิดขึ้นจากคือก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสก็ไปเล่นดนตรีในต่างประเทศหลายๆประเทศนะฮะ
ครับผม
ประมาณแบบ3 ปีอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมก็เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ไปเจอกับพวกกิจกรรมที่เขามีให้เยาวชนอย่างเช่นแบบดนตรีในสวนแบบมีทุกรูปแบบนะฮะมีคอนเสิร์ตในสวนมีคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตมีการเล่นดนตรีของเยาวชน
ครับ ฮะ
มากมายนะฮะกลับมาก็เลยคิดว่าเอ้ยเมืองไทยน่าจะมีแบบลักษณะของ
อ๋อ
อืม
ฟรีคอนเสิร์ต weekend
อ๋อเหมือนคือต่างประเทศเนี่ยเขาจะสนับสนุนด้านที่แบบว่าเปิดฟรีเปิดกว้างหน่อยสำหรับใครที่แบบอยากเล่นดนตรีอยากโชว์ความสามารถเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะเป็นแบบแนวสวนก็จะมีแบบพวกเล่นอะคูสติกบ้างอะไรเป็นวงแบบที่แบบไม่ได้มีสังกัดทำกันเองอะไรอย่างนี้ออกมาก็มีอย่าง
อ่าครับ ครับ
อืม
นี้ใช่ไหมฮะ
ด้วยครับแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตของมือโปรด้วยที่แบบทางรัฐซื้อโชว์มาให้คนในเมืองได้ดูอะไรเงี้ยฮะได้สนุกกันก็เลยคิดว่า
ครับ ฮะ อืม
ถ้ากลับมาแล้วได้มีโอกาสทำเนี่ยก็คงจะดีก็เลยเอาโครงการนี้ไปเสนอกับหลายๆที่นะฮะจนสุดท้ายก็เกิดเป็นโครงการ
ครับ
Youth Of Nation ขึ้นก็มีทางปตทสนับสนุน
อืม อ๋อแล้ว
อ
อ่า
อืย่างคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยครับมีศิลปินร่วมกับงานคอนเสิร์ตนี้เยอะมากไหมครับ
ม
มี40วงครับ
40 วง
40 โชว์เรียกว่า 40โชว์ดีกว่า
เยอะมากนะ
40
ใช่
ว้าว
โชว์ดีกว่านะครับ
40 โชว์ 2เวที40โชว์
2 เวทีงานนี้จัดอยู่มารวมเวลาทั้งหมดในการจัด2
ครับ
อาทิตย์กว่านะครับ
นานไปครับนานไป
ไม่ใช
โอ้40โชว์เลยนะฮะ
40ครับ
ประมาณใช้เวลาในคอนเสิร์ตเนี่ยก็
ก็ประมาณ9ชั่วโมงครับ
9 ชั่วโมง
ครับ
ว้า
โอ
ตั้งแต่เที่
ว
้
ยงจนถึงประมาณ3 ทุ่ม
ยิงยาวเลยนะ
อ๋ออืม
ยิงยาวเลยครับ
ว่าแต่ถามนิดนึงค่ะคอนเสิร์ตเอ้ยคอนเซปต์ของงาน Youth of Nation นี่เป็นยังไงคะ
ก็ อย่างที่เล่าให้ฟังนะก็เป็นการใช้เวลาของเยาวชน
ค่ะ
ครับ
ในช่วงแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์ให้เกิดประโยชน์
อืม
ในทางด้านเราถนัดดนตรีเราก็ส่งเสริมดนตรีก็มีน้องหน้าใหม่ๆบ้างมีวงรุ่นพี่สนุกๆเก่งๆมาร่วมเล่นกัน
อืม ครับ
ลักษณะเหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้แล้วก็พัฒนาตนนะฮะด้วยการใช้ดนตรีลักษณะนี้ครับคือจุดเริ่มต้น
ฮะ อืม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เกณฑ์การเลือกศิลปินที่จะไปร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยมีเกณฑ์อะไรไหมครับพี่ทวน
ก็จริงๆก็
หน้าตาต้องดีอย่างนี้เหมือนทรงสุขุมวิท66นี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เลือกจากหน้าตาอย่างเดียวเลย
เรื่องจากหน้าตาเลยนะครับ
คัดแล้วจริง
ต้องหน้าตาดีหน้าตาดีคัดออก
อ๋อ
อ๋อต้องหน้าตาดีพอกัน
ก็คือก็จะมีคือมีทั้งวงเนี้ยจะมีหลายๆรูปแบบครับมีวงร็อกวงแบบ
นะ ครับ
วงร็อกหนักวงเบาวงอะคูสติกวงบอสโนวาจะมีคือหลักๆคือจะครอบคลุมทุกแนว
ฮะ
ๆค่ะ
อืมแล้วการ
แล้วก็ มีวงน้องๆหน้าใหม่ๆที่แบบมีความสามารถเก่งๆอย่างสุขุมวิท66
อ่า ครับ ครับ
อย่างอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย
นี่
ผมการันตีครับวงนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะหลังจากที่ผมพบเจอการเขาเล่นคอนเสิร์ตใช้คำว่าพบเจอ
อ่า พบเจอ
พบเจอ
เล่นคอนเสิร์ตสดๆเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าไม่เคยทำให้ที่ไหนผิดหวัง
อ่า
ผมชอบมากๆเป็นการเล่นแบบว่า energy พี่เขาเนี่ยนะฮะทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเยอะมาก
มาเต็มว่าอย่างนั้น
ไม่รู้ว่ามีหมดหรือเปล่านะฮะ
เอาดีๆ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 นะ
นี่คือ พี่สัมผัสได้เหรอครับ
ตลอดเลยว่า เล่นเมื่อไหร่เนี่ย
มันยังไง
จะโดนเมื่อไหร่
ตาผมแข็งขนาดนั้นเลย จับได้ฮะแต่ผมการันตีครับดีมากครับใครที่ยังไม่เคยเห็นพี่ๆวงสุขุมวิท66นะครับเล่นสดนะครับไปดูครั้งเดียวครับผมเตรียมไปเดินเขาเรียกว่าอะไรอะลู่วิ่งอะเตรียมไปเดิน
Treadmill
เตรียมไปเดินได้เลยนะครับเพราะว่าคุณกระโดดกันเขาเรียกว่าเกาขึ้นกันแน่นอน
อืม
เกาขึ้นเหรอโอเค
นะฮะเป็นเกาอย่างแน่นอน
ค่ะว่าแต่พี่ทวนค่ะพี่ทวนคาดหวังกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็จริงๆคาดหวังให้มันเป็นกิจลักษณะคือในแง่ของการเป็นคอนเสิร์ตในช่วงวันหยุดเนี่ยคิดว่า
อืม
ถ้าในขั้นแรกเนี่ยเป็นปีละครั้ง
ค่ะ
นี่นะถ้าเกิดขึ้นได้มันจะยอดเยี่ยมมากนะฮะ
อืม
แล้วก็คงคอนเซปต์คือเป็นฟรีให้เยาวชนมาได้แสดงออกได้
ได้มาแบบว่าปล่อยของกัน
ใช่ครับอันนี้คือความคาดหวัง
ของดีๆใช่ไหมของดีๆทั้งนั้นเลยคัด
ของดีๆนะฮะของดีๆ
ของดีๆนะครับ
แล้ว
มองที่หน้าพี่แอมไว้นะของดีๆทั้งนั้นนะฮะ นำมาปล่อยกันนะครับ
ใช่ฮะ
แล้วอย่างคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ในงานอะไรบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆจริงๆมันก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างฮะก็มีเอาพูดถึงกิจกรรมเสริมดีกว่ามีกิจกรรมเสริม2อย่างที่แน่นอนเลยครับก็คือ
ครับ ครับ
มีเวิร์กช็อปจาก
อืม
อ่า
เวิร์กช็อปการทำงานดนตรี
ครับ
ค่ะ
จากMango Team
อื
Mango Team นั่นก็เป็นทีมที่ทำเพลงแบบฮิตๆอย่าง
ม
Body Slam Big Ass
โอ
อันนี้ก็จะมา
ครับ
้
ถ่ายทอดพูดคุยประสบการณ์ในการแต่งเพลงในการทำงานดนตรีฮะแล้วก็จะมี
ฮะ อืม
พูดคุยกับทางฝั่งของการทำภาพยนตร์
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีจากGTS
ครับ
มีคุณเมธที่ทำ Error Error
อื
อัน
อ๋อ
ม
นี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับการทำหนังกำกับหนังเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง
อืมแล้วเขาเอานางเอกมาด้วยไหม
นี่ครับคือเซอร์ไพรส์
เอ้ย
อะไรขนาดนั้น
เขาก็อาจจะมาเกี่ยวใครไปเล่นหนังด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ โอเคครับผม
งานนี้เที่ยงท็อปไป10 โมงอ่ะ
ช่วงนี้ผมก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับผมสามารถปล่อยของได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
โอเค
เยี่ยมเลย
อ่าแล้วการเตรียมตัวสำหรับคนที่จะไปร่วมสนุกกับงานคอนเสิร์ต Youth of Nation นี่เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
คือ
อืม
ตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าการที่เราทำคอนเสิร์ตลักษณะเนี้ยจะมีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนยังไง
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยลองประเมินดูว่าไหนลองมาลงทะเบียนซิว่าใน Facebook เนี่ย
ครับ
แบบไม่ต้องบอกใครมากเนี่ย
อืม
จะลงทะเบียนยังไงปรากฏว่าแจ้งมาประมาณ2ชั่วโมงมา 500คน
ฮะ
ว้าว
500 คน
ทีนี้ก็เลยแบบเอาละ กลายเป็นฝั่งตรงกันข้ามเลยงาน
งานเข้า
ครับผม
เข้าถูกต้องเพราะว่ากะไว้เนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
1,000 ถึง 1,500
คือกะว่าเป็นแค่มินิคอนเสิร์ตเป็นงานเล็กๆไม่ได้กะแบบอะไรมากมายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือกะเป็นแบบไซส์กลางๆไซส์
อื
ไซส์กลางๆ
อะไร
ม
กำลังพอดีพอดีใช่ไหมครับแต่
เงี้ยกำลังสนุกสนุกใช่
ค่ะ
พอลงไปปุ๊บงานมาเร็วเลย
งานมาเร็วเลยงานเข้าเลยทีนี้
ครับ อืม
อันนี้500คนนี้ยังไม่รวมวงดนตรีนะฮะวงดนต
โอ้โ
ครับ
รี40 วงนี่ก็ปาเข้าโหรวมกันเกือบพันละ
ห ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยมีมาตรการ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยงานเข้าจริงๆฮะขึ้นสอนอเลย
ขึ้นสอนอเลยเหรอครับ
ว้าว ทำยังไงอะคะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ครับก็ให้ความสนใจ
อ่าฮะ
ว่า มีมาตรการยังไงบ้าง
ครับ
ก็เลยไปพูดคุยแล้วก็สรุปว่าโอเคงั้นขอ สำแดงตนด้วยการใช้บัตรประชาชนละกัน
ครับ
ค่ะ
ในการเข้างานเพราะว่าเรายังไงเรายืนยันว่ามันจะต้องเป็นฟรีคอนเสิร์ตให้ได้
อ่า
ค่ะ
ครับ
ครับก็เลยหน้างานเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนได้
ครับผม
คนที่ยังไม่ได้แบบไปลงใน Facebook นะครับก็มาลงทะเบียนได้หน้างานก็รับได้ทีละเพิ่มทีละ200คน
อืม
อาจจะเป็นแบบอาจจะกั้นปุ๊บ200คนกั้นปุ๊บแล้วก็ค่อยเข้าแล้วก็มีหมุนเวียนออกบ้างอะไร
อ๋อ อ๋อ
อ๋
บ้าง
ก็คือก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการที่ทำไมตำรวจต้องยื่นมือเข้ามาเพราะว่ามาตรการในการดูแลความปลอดภัยเนี่ยเนื่องจากมันเป็นฟรี
อ
ฟรีคอนเสิร์ตใช่ครับ
คอนเสิร์ตถูกไหมครับมันก็จะแบบว่ามากหน้าหลายตา
ใช
มันก็จะเกิดแบบว่าเพราะว่าพี่ๆวงสุขุมวิทเนี่ยเคยไปเล่นก็บัวลอยขึ้นนะฮะ
่
<laughs> บัวลอยขึ้นงานคือคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเวลาบัวลอยขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องดูแลกันนิดนึงก็ให้ยืมมือเขาเรียกว่าอย่าเรียกยืมเลยเรียกว่าร่วมมือกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาช่วยอำนวยความสะดวกทางด้านเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นระเบียบด้วย
จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
อืม
แล้วก็ต้องถามพี่ๆวงสุขุมวิทนิดนึงครับเนื่องในโอกาสที่ว่าได้ร่วมงานเข้าไปเป็นหนึ่งในศิลปินที่ โชว์ความสามารถโชว์ดนตรีในงานนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าก็อย่างที่พี่เขาบอกว่า9ชั่วโมงเต็มเป็นอะไรที่โหดมากพี่รู้สึกกันยังไงครับแล้วมีการเตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ซ้อมซ้อมหนัก
ซ้อมหนัก
ทุกวันเลย
ซ้อมทุกวันเลยนะครับ
กี่ชั่วโมงคะต่อวัน
วันละ 30 นาที
ก็
ว่าแล้ว
แล้วเล่นครับซ้อมเยอะตอนนี้ซ้อมเยอะเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ฟิตด้วยเพราะว่า
ว่าแล้ว
ครับ
ใช่
เพื่อนเพื่อนมากันเยอะด้วยแล้วก็
อืม
เป็นคอนเสิร์ตที่
น่าสนใจมากนะ
เรียกว่าใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าแต่พี่ๆมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะแบบว่า
ก็เดี๋ยวมือกลองจะใส่ G-string
ว้าว
นั่นไงจุดเนี้ยแหละ
มือกลองใส่ G-string นะฮะ
ชนะเลิศ
กลับด้านด้วย
กลับด้านอีก
กลับด้านด้วยแล้วปกติเนี่ยเวลาตั้งวงนะครับกองจะอยู่ข้างหลังนะครับงานนี้เนี่ยหันหลังวิ่งหันหลังตั้งหน้าตีเข้าหาวงนะครับแล้วก็โชว์
ครับผม
G-string นะครับแหมเท่จริงๆครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอยากให้ทั้งพี่ทวนแล้วก็พี่ๆวงสุขุมวิท66นะครับเชิญชวนเพื่อนๆชาวป๊อปเนี่ยไปดูคอนเสิร์ต Youth of Nation หน่อยครับ
ก็ฝากให้น้องๆ ที่ยังเพิ่งทราบข่าวแล้วก็ทราบข่าวไปแล้วลงทะเบียนไปแล้วหรือว่ายังไม่ลงเนี่ยฮะก็มาชมงานกันได้นะครับก็หน้างานก็จะมีมาตรการเข้มงวดนิดหน่อย
ครับผม
ถือว่าเป็นการอยู่ในสังคม
ครับผม
ก็คือทำตามกฎเกณฑ์นิดนึงก็คือมีการตรวจเช็คมันจะเป็นสิ่งที่ดูคล้ายอาวุธ
ครับดูคล้ายอาวุธนะฮะ
หรือ ดูคล้ายอาวุธแล้วก็พวกเหล้าบุหรี่นี่ก็ขอไปนิดนึงว่า
ขอไปนิดนึงนะครับเอาเข้าไปได้คนละนิดนึงนะครับ
ใช่เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ห้ามเอาเข้าไม่ควรอ๋อขอไว้วันหนึ่ง
ไม่ควรขอไว้วันหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับเออ
ก็คือเพราะว่าอย่างพวกแอลกอฮอล์เนี่ยมันบางทีมันพาให้เกิดสถานการณ์หลายๆอย่าง
อืมเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับก็เวลาใครโดนยึดอะไรไว้นะครับเลิกงานตามได้จากพี่ๆวงสุขุมวิทนะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับอยู่ที่
เพราะว่าโกยไปหมด
เขาจะถ
นี่เลย
แล้ว
ามคำเดียวว่าของกลางอยู่ไหน นะฮะถามนี้ตลอด
หมดแล้ว
กลับก่อนครับ
อ๋อเดี๋ยวกลับก่อนด้วย
ครับ
นะโอเคครับก็ตามรายละเอียดนี้นะครับผมแล้วก็ฝากรายละเอียดของการแบบว่าไอที่
อ๋อโอเคก็คือ facebook.com/youthofnationface ครับอันนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดได้แล้วก็วิธีลงทะเบียนก็
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ อืม
อืม
คือเอาบัตรประชาชนมาแสดงตัวแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยครับ1 คนก็1 ที่
ครับผม
ก็จะบอกว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆให้วัยรุ่นมาโชว์ของดีๆกันได้แลกเปลี่ยนความรู้ทางดนตรีความชอบทางศิลปะดนตรีกัน
อืม ฮะ ใช่ ครับผม
ก็สุดยอดจริงๆกับทางพี่ทวนนะคะแล้วก็สุขุมวิท66ที่มาให้เกียรติเรามาร่วมรายการ So POPz Network แบบนี้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆวงสุขุมวิท66แล้วก็พี่ทวนมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ผม
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะอ่ะ
แหมก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้พลาดไม่ได้นะครับผม
ห้ามพลาดจริงๆโอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิเรายังไม่ดูเลยว่างานจัดวันไหนที่ไหนยังไง
ฮะ เออ
อืม
งานจัดแถวไหนครับ
แม่ ที่ไหนคะพี่
ที่ลานหน้า MRT ลาดพร้าว
MRT ลาดพร้าว
ครับครับ
อ๋อตรงที่เป็นตลาดไอ้ตรงนู้นด้วยครับ
ในบาซ่าเก่าปะใช่ปะ
ใช่ป่ะแถวนั้นป่ะ
เลยนิดหนึ่งฮะเป็น
เลยนี่
อืม
ตรงที่เป็น
ขึ้นไปทางศาลวิ่งขึ้นไปทางศาลนะครับ
ใช่ ตรงที่เป็นที่จอดรถของ MRT ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ที่หลายๆชั้นตรงนั้น
โอเครู้เรื่อง
ลานข้างหน้าตรงนั้นเลยครับ
อ๋อลานข้างหน้าตรงนั้นเลย
ขึ้นมาปุ๊บเจอเลย
ขึ้นมาเจอเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
เที่ยงตรงถึง3 ทุ่ม
ใช่ครับ
เที่ยงตรง3 ทุ่มนะครับ 10 โมงผมก็รอแล้วครับเจอกันนะฮะเขาเรียกว่าเผาหัว
มากันได้
<laughs> เผาหัว
นะครับรอกันเลย
โอเค
โอเคให้พี่ๆวงสุขุมวิท66เนี่ยก่อนจะจากไปนะครับอัปเดตหน่อยละกันหลังจากที่ซิงเกิลแรกออกมานะครับขอบคุณเวลาบอกได้คำเดียวว่าติดหูเป็นอย่างยิ่งผม ชอบมากบอกได้คำเดียวที่ชอบมาก
ทำไมสายตาจริงใจ
เชื่อเลยวะเนี่ย
รอฟังนะรอฟังนะ
สายตาจริงใจมากเลย
ชอบจริงๆครับตอนนี้เนี่ยจะมีซิงเกิลที่2ตามมายังครับพี่
ใช่ตอนนี้ปล่อยแล้วครับ
ปล่อยมาแล้วด้วย
ค่ะชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าภาพติดตาครับ
อืม
ภาพติดตาเลยคือแบบหันปุ๊บปุ๊บเฮ้ย
ติดเลยปุ๊บเลย
เฮ้ยติดเลยติดตาเลย
อ่า
ผมจะได้ฟังเนี่ยเมื่อไหร่หรือว่าปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว
คือ ตอนนี้ปล่อยลง YouTube แล้วครับ
ปล่อยลง YouTube แล้วแล้วเรื่อง MV อะครับ
อ๋อ
MV กำ
กำลังทำอยู่
ลังจะปล่อย
ประมาณเดือน
พระเอกอะครับพระเอก
รอ
MV
เป็นไหม
เป็นไหม
นางเอกด้วยเออพอดี
ก็ช่วงนี้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ
เมื่อกี้คุยคอนเซ็ปต์ เรื่อง MV
ดีกว่าเรื่องทอง
ใช่พระเอก
ใช่ไหม
MV ผมจะให้ใส่ two piece
อ่า
ให้ใส่ทูพีซ
ใส่แว่นกับถุงเท้า
มีอะไรบ้าง
แว่นแล้วก็ถุงเท้าเลย
อ่า
อ๋อโอเค
เหมาะกับท็อปมากเลยเนี่ย
เหมาะกับท็อปมากเลย
เหมาะมากเลยครับ
ครับ
นะฮะถ้าพี่อยากให้ซิงเกิลพี่ไปรอดอย่าเลยครับพี่อย่าเอาผมไป
ไม่มันจะตรงคอนเซ็ปต์ภาพติดตาครับผม
อ๋อตัว
จำเลยไง
ติดแล้วก็
คล้ายๆว่าแบบเปิดมาปุ๊บเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงป่ะ อะไรประมาณนี้มาครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยพักเบรกไว้แป๊บนึงฮะเดี๋ยวกลับมาอยู่กับท็อปใหม่ในช่วงหน้าครับผมแป๊บเดียวครับ
โอเค